ขอนอบน้อม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ในเวลานี้ก็ประมาณตีสาม สิบห้านาที วันนี้เป็นวันพระ เรื่องพูดเรื่องการสร้างศรัทธา ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เราจะทำอย่างไร ศรัทธานั้นถึงจะเกิดขึ้นกับตัวเรา นับว่าเป็นความโชคดีของเรา ที่เราได้เกิด ในครอบครัว สัมมาทิฏฐิ อีกทั้ง บ้านของเราก็ตั้งอยู่ คนละฟากฝั่งกับวัด ชีวิตในวัยเด็กของเราส่วนมาก คลุกคลีอยู่กับวัด ได้เห็นหลวงปู่หลวงตา พระหนุ่มเณรน้อย เห็นแล้ว เกิดศรัทธาอย่างล้นพ้น ได้นั่งใกล้ผู้ที่ห่มผ้า ธงชัยพระอรหันต์ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนอ่านหนังสือ ช่วยงานวัด เด็กวัดเราก็เคยเป็น ไม่ว่าผู้ที่อยู่วัด แต่เป็นผู้ทุศีลก็ตาม เราไม่เคยใส่ใจไม่เคยเน้น ส่วนมากจะเน้น ผ้า ที่ท่านห่ม เห็นแล้ว เกิดความเลื่อมใสเกิดความสบายใจ สบายตา ต่อหน้าพระประธาน วัดบ้านหนองน้อยตำบลนากระแสง เราก้มกราบ เรามีปิติแผ่ซ่านไปทั้งตัว เราตั้งจิตอธิษฐานขอเดินตามรอยพระบาท พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราปรารถนา ความเป็นพุทธภูมิ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงแม้ว่าความปรารถนาของเราจะไม่เป็นผลสำเร็จ ก็ตาม ความปรารถนาของเราสิ้นสุดลงแล้ว นับตั้งแต่วันที่เราดวงตาเห็นธรรม เมื่อสิบปีที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับเรา หลังจากที่ เราดวงตาเห็นธรรม เรากินข้าวมื้อเดียว มาร่วมสิบปีแล้ว กินข้าวมื้อเดียว ทำงานทั้งวันไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เหตุการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน เราจะอยู่ในวิหารธรรม พรหมวิหารสี่ อุเบกขาจะใช้เยอะ ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะเป็นผู้ทุศีล ไม่ว่าจะขับรถเอง สั่งอาหารกินเอง นั่งตามภัตตาคาร นั่งตามร้านอาหาร เราก็ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยติเตียนท่านทั้งหลายเหล่านั้น ส่วนมากเราก็อุเบกขา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวาระ ท่านทำอย่างไรท่านก็ได้อย่างนั้น อย่าไปติเตียนท่านทั้งหลายเหล่านั้นเลย ยิ่งจะทำให้จิตใจของเรา เศร้าหมอง อย่างว่านานาจิตตัง ความคิดความอ่าน ของคนนั้นมันห้ามไม่ได้ ศรัทธาที่เกิด ได้เห็นธงชัยพระอรหันต์ก็ นับว่าบุญ ก็ถือว่าเป็นบุญตา ของเรามากแล้ว ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่าน ท่านทำอะไรไว้ท่านก็ได้รับ ผลของกรรมของท่านเอง ขอให้เรามีศรัทธาแค่นั้นแหละ เชื่อมั่น ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อบารมีเราเต็ม เราก็จะได้ สมประสงค์ ก็มีครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ถามพระพุทธเจ้าว่า เราควรจะทำบุญ กับบุคคลใด พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า เราควรจะทำบุญ กับคนที่เราศรัทธา ขอท่านทั้งหลาย พินิจพิจารณา ใคร่ครวญ ใช้สติปัญญาของเรา สมควรประการใดนั้นขอท่านทั้งหลาย พินิจพิจารณาดู วันนี้ก็สมควรแก่เวลา สาธุ สาธุ สาธุ